อันนี้ก็คือสันนิษฐานไว้ไง
น่านะ
แต่ข้อมูลมันมาแค่นี้จริงๆ
เขาอาจจะต้องเอาตัวไปตรวจเพิ่มเติมไง
ผมว่าไม่น่าจะใช่อย่างเดียว
แต่เราเห็นมีดเห็นเขียงไงมันอาจจะยำใส่อะไรเพิ่มไปก็ได้
ยำเอง
อ๋อสับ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 รวมอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
อันนี้น่ากลัวมาก
ครับ
นะฮะจังหวัดสุรินทร์ไม่มีคำว่าฟินมีแต่คำว่าฟันครับอำนาจเจริญอันนี้ก็โหดเกินโหดเกินคือน้องเดือดพี่ชอบด่าคว้ามีดมา
โอ้โห
พี่ตายคาวงข้าวเลยครับ ไม่เหลือ เลือดทะลักเลือดของอมรเทพอมรเทพคือตอนแรกเนี่ยหายใจพะงาบพะงาบ
ที่ทางสสวนะคะคุณผู้ชมจะต้องพา SME ของเราฝ่าด่านนี้ไปให้ได้กันหน่อยค่ะเพราะว่าสหรัฐนะคะประกาศภาษีนำเข้าจากไทยเหลือ 19% นั่นหมายความว่า SME ไทยกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่เลยค่ะและแบบนี้เราจะสู้คู่แข่งที่อยู่ในอาเซียนได้ยังไงอ่ะหลายคนก็ตั้งคำถามเอาไว้นะคะในเกมการค้านี้ SME ไทยต้องปรับตัวอย่างไรบ้างเพื่อจะแข่งขันกับเขาได้วันนี้เราจะพาทุกท่านนะคะไปหาคำตอบร่วมกันกับคุณปณิตาชินวัตรรองผู้อำนวยการสำนักงานและรักษาการผู้อำนวยการสสวพร้อมกันค่ะ
แม้ไทยจะเจรจาสำเร็จจนสหรัฐลดภาษีนำเข้าเหลือ 19% แต่อัตรานี้ก็ได้ทำให้ความได้เปรียบทางการแข่งขันของเราหมดไปเมื่อสวเพื่อนสนิท SME โดยคุณปณิตาชินวัตรรองผู้อำนวยการรักษาการแทนผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสวค่ะ เรียนถามคุณปณิตานะคะว่าหลังจากที่เราทราบผลภาษีสหรัฐแล้วว่าไทยโดน 19% ต้องถามถึงผลกระทบสำหรับ SME ว่าเป็นยังไงบ้างสสวมีข้อมูลยังไงอยู่ตอนนี้ค่ะ
จริงๆแล้ว SME ที่ได้รับผลกระทบนะคะก็มีอยู่ประมาณร่วม 4,000 รายที่ส่งออกไปสหรัฐอเมริกาโดยตรง ทั้งหมดเนี่ยมีทั้งภาคการผลิตการค้าและบริการนะคะที่เราสำรวจมาแล้วก็ผลกระทบเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น SME ที่เป็น supply chain ให้กับทางผู้ประกอบการรายใหญ่นะคะอย่างเช่นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์หรือชิ้นส่วนสมาร์ทโฟนอะไรพวกนี้นะคะหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรต่างๆแล้วก็มีสินค้าที่ผลิตเองในประเทศเช่นสินค้าพวกอัญมณีเป็นต้นนะคะแล้วก็มีสินค้าเกษตรบางตัวอะไรเงี้ยค่ะก็ได้รับผลกระทบกันทั่วหน้าแต่ว่าก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีที่ภาษีได้ลดลงจากที่ประกาศไว้นะคะเป็น 19% แต่ว่า 19% เนี้ยก็ทำให้เรามีคู่แข่งนะคะในตลาดอาเซียนด้วยกันเองนะคะก็ส่งผลกระทบให้กับ
ค่ะ
SME พอสมควรค่ะ
คือโดยเฉพาะห่วงเรื่องภาษีที่อาจจะโดนไปถึง 40% ใช่ไหมคะตัวนี้เป็น transshipment ค่ะเพราะฉะนั้นสสวเราเตรียมมาตรการนะคะหรือว่าสิ่งที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการ
ค่ะถูกต้องค่ะ ค่ะ
SME เอาไว้ยังไงบ้างค่ะ
ตอนนี้เราก็มีสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะคะ 1% สำหรับ SME ที่ต้องการ transform ธุรกิจ หรือว่าปรับปรุงธุรกิจของตัวเอง อย่างเช่นว่าส่งออกไปตลาดสหรัฐแล้วอาจจะทำให้เกิดผลกระทบในระยะยาวในเรื่องของต้นทุนอะไรต่างๆนะคะ ก็คือหนึ่งเนี่ยนอกจากเราต้องเพิ่มราคาสินค้าที่เราส่งออกไปสหรัฐ แล้วก็อีกอันนึงก็คือต่อเราต้องหาช่องทางการจัดจำหน่ายใหม่ๆ อย่างเช่นตลาดใหม่ประเทศในแถบอาเซียนด้วยกันเอง
ค่ะ
เป็นตลาดที่ทำรายได้ให้กับผู้ประกอบการได้ดีอาจจะทดแทนนะคะ แล้วก็รวมถึงตลาดตะวันออกกลางหรือ Middle East นะคะ แล้วก็ยังมีตลาด EU เราก็มีมาตรการที่ว่านำมาส่งเสริมผู้ประกอบการโดยการให้ เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายขึ้น โดยการไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะคะ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยที่ 1% แล้วก็ grace period 1 ปีอะไรแบบนี้นะคะ เพื่อมาช่วย prolong ธุรกิจตรงนี้หรือว่าช่วยให้สายป่านของท่านยาวขึ้น หรือว่าลงทุนทำธุรกิจหรือ transform ธุรกิจไปในรูปแบบใหม่ เพื่อเป็นการลดต้นทุนรวมทั้งรูปแบบการผลิตที่ต้องมีการปรับตัวนะคะ อีกทั้งอาจจะช่วยในเรื่องของการต่อยอดธุรกิจของท่านในส่วนของเครื่องมือเครื่องจักร
ค่ะ
หรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะที่จะเป็นการลดต้นทุนค่ะเราก็ช่วยตรงนี้
สุดท้ายค่ะทางรอดของธุรกิจ SME เนี่ยเมื่อเจอโจทย์ยากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะการค้าโลกที่มันเปลี่ยนไปแล้วตอนนี้เนี่ยนะคะสสวมีคำแนะนำยังไงบ้างว่าในระยะยาวค่ะธุรกิจ SME ไทยเราจะอยู่รอดต่อไปได้ยังไง
ต้องปรับตัวค่ะ ทุกวันนี้นะคะก็อย่างที่เรียนไปแล้วเราจะมาคิดแต่จะขายของอย่างเดียวไม่ได้แล้ว ตอนนี้ทุกอย่างต้องตามด้วยนามสกุลเทค ไว้ตลอดเสมอนะคะ ก็คือเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ ให้มันมีความสามารถในการนำเอาเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาใช้ใน ขั้นตอนหรือกระบวนการผลิตหรือการขายสินค้าได้ในทุกรูปแบบเลยนะคะ ซึ่งมันจะช่วยในการลดต้นทุนการผลิตด้วยนะคะ แล้วก็เราต้องมีมุมมองใหม่ๆนะคะ อย่างเช่นตลาดนี้ส่งแล้วมีปัญหาเราก็หาตลาดใหม่ หรือว่าเราต้องการปรับตัวอย่างเร่งด่วนแล้วก็รวดเร็วและฉับไวมากนะคะ เพื่อการเจริญเติบโตไปอย่างในธุรกิจของท่านได้อย่างเข้มแข็งและยั่งยืนนะคะ แล้วก็ภาครัฐก็ยินดีสนับสนุนช่วยเหลือในเรื่องของ ถ้าขาดการเข้าถึงแหล่งเงินทุนนะคะ แล้วก็รวมถึงช่องทางการตลาด ซึ่งเราก็พยายามหาตลาดใหม่ๆ ให้กับผู้ประกอบการ แล้วก็รวมทั้งองค์ความรู้ที่เราให้กับผู้ประกอบการในการพัฒนาเทรนด์ของธุรกิจมันก็มาในเรื่องของ Green
ค่ะ
Business นะคะ
ค่ะ
เราก็อาจจะ transform ธุรกิจเราให้ออกมาเป็นลักษณะรักโลกหรืออะไรมากขึ้นนะคะ ก็จะช่วยให้ปรับตัวแล้วก็อยู่ได้อย่างยั่งยืนค่ะสำหรับธุรกิจ SME
สนับสนุนโดยสสว สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม
สสวนี่คือเพื่อนแท้ SME จริงๆนะคะ
ครับพักกันครู่เดียวนะครับคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาลงใต้ไปดูที่ภูเก็ตกันหน่อยอุบัติเหตุครั้งนี้สยองจริงนะครับเพราะว่าบิ๊กไบค์ซิ่งมาด้วยความเร็วหลังจากนั้นเสียหลักไปชนท้ายรถบรรทุกปูนไฟลุกท่วมทั้งคันก่อนที่คนขี่เนี่ยจะกระเด็นไปโดนรถเหยียบร่างซ้ำเสียชีวิตเลยครับ
ระเบิดชนแล้วก็ระเบิดเหรอ แล้วไม่รู้มันพุ่งเลยเมื่อกี้มันชนไหมพี่เดียว
ดื่มดีโดดื่มมิกุสู่จักรวาลฟู้ดสตาร์รีบสแกนใต้ฝาลุ้นทองมูลค่ารวม 5,550,000 บาทรวยฉ่ำๆ happy ทุกวันถึง 31 ตุลาคม 2568
ยืนหนึ่งในใจเตเรื่องเมนูปลา ปุ้มปุ้ยพร้อมเสิร์ฟเปลี่ยนเมนูปลาให้เป็นเรื่องง่ายหลากหลายความอร่อยทานได้ทุกมื้อ นึกถึงเมนูปลาต้องปุ้มปุ้ย เสิร์ฟสำเร็จเด็ดทุกเมนู
ดูดปุ๊บ สไตล์จีนปั๊บไอวี่เก๊กหล่อ
งานเยอะถ้าต้องไปจัดการเรื่องไฟฟ้าเนี่ยรายได้หายแน่แต่ไม่ยุ่งยากไวไม่เสียเวลา แค่คลิกก็ครบจบทุกเรื่องไฟฟ้า MEA e-Service การไฟฟ้านครหลวงในมือคุณ
ร้อนร้อน ว้า จนตา
มาม่าโอเครสกิมจิซีฟู้ด
คู่เราหวานร้อย
ส่วนคู่นี้หวาน 0% น้ำตาลใหม่เจเล่บิวตี้สูตรไม่มีน้ำตาลมี2รสลองเลย
เมื่อมีอาการปวดเลือกไทเลโนล8 ชั่วโมงพาราเซตามอล650 มิลลิกรัมเม็ดยา2ชั้นตัวยาชั้นแรกจะแตกตัวจากนั้นตัวยาส่วนที่เหลือจะค่อยๆแตกตัวช่วยบรรเทาอาการปวดนาน8 ชั่วโมงเรื่องอาการปวดวางใจไทเลโนลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
น้องเกลเรียนให้สนุกนะคะ
โลกหมุนทำให้เกิดกลางวันกลางคืน
เกลรู้ เอนฟาโกร A+ สูตรเฉพาะที่มี MFGM เด็กยุคนี้ก้าวทันโลก
ถ้าเราเจอพระอาทิตย์ก็เป็นกลางวันไง
ว้าวมากค่ะ
ชมเลือก เอนฟาโกร A+
แพงจัง ยาสีฟันที่ช่วยลดเสียวฟันอะใช้แป๊บๆก็หมด
ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟันสิช่วยลดเสียวฟันได้ดีในราคาที่ไม่แพง หลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบ6 เดือนเลยนะคะช่วยลดเสียวฟันที่แสนประหยัดต้องเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
นม UHT ตราหมี Prebio Plus DHA
แม่ครับ
เขาทำเรื่องดีๆมีจิตใจที่ดีนมตราหมีมี DHA
โอเคครับ
เมื่อทีมงานชอบแล้วแต่น้องเขา
ขออีก10 เทคได้ไหมคะ
พอแล้ว
ก็มันอาบเพลินนะคะ
เพราะสบู่โอเคเฮอร์เบิลช่วยบำรุงผิวสวยฟองเยอะฟองนุ่มฟูให้คุณอาบน้ำได้อย่างเพลิดเพลินสบู่โอเคเฮอร์เบิลอาบเพลินช่วยบำรุงผิวสวย
คู่เราหวานร้อย ส่วนคู่นี้หวาน 0% น้ำตาลใหม่เจเล่บิวตี้สูตรไม่มีน้ำตาลมี2รสลองเลย
คุณว่ายุงกัดกี่ตัวถึงเป็นไข้เลือดออก ถ้าโชคไม่ดีตัวเดียวก็เป็นแล้วครับ ใช้กย15สิช่วยกันยุงห่างไกลจากไข้เลือดออกใช้ดีกันมานานละกยกันยุงมั่นใจกย15
เพิ่มไอเย็น
ไอวี่น้ำเก๊กฮวย สูตร original
ใหม่กระต่ายบินโททรล มีตัวยาบิสมัทซับซาลิไซเลตบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกท้องเสียท้องอืดคลื่นไส้อาหารไม่ย่อยและไม่สบายท้องใหม่กระต่ายบินโททรลบรรเทา5อาการไม่สบายท้องอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
นม UHT ตราหมี พรีไบโอพลัส DHA แม่ครับเขาทำเรื่องดีๆมีจิตใจที่ดีนมตราหมีมี DHA ชดาอร่อย ชดาร่อย ชดาลำ ชดาแซ่บ แซ่บร่อยอร่อยลำชูรสไทยให้จัดจานไทยชูรสตราชดา
สัมผัสสมรรถนะที่คุณต้องการอีกครั้ง ปลุกร่างทองของเครื่องยนต์ด้วยน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ 100% ขั้นสูง การันตีด้วยมาตรฐานล่าสุดจาก PTT Lubricants
ปลุกร่างทองของรถคุณด้วย PTT Lubricants น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ 100% ขั้นสูง การันตีมาตรฐานล่าสุดระดับโลก ปกป้องอย่างพรีเมียมสำหรับรถทุกประเภท ทั้งเครื่องยนต์เบนซิน ดีเซล และรถจักรยานยนต์ 4 จังหวะ ด้วยน้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียม กระป๋องสีทองของ PTT Lubricants ที่ผมท้าพิสูจน์แล้วว่าช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการตอบสนองของอัตราเร่ง และช่วยปกป้องเครื่องยนต์ มอบการขับขี่เต็มสมรรถนะทุกสถานการณ์ แถมยังช่วยทำความสะอาดทุกชิ้นส่วนของเครื่องยนต์ให้เหมือนใหม่ ยืดอายุการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องถึง 15,000 กิโลเมตร และยังประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงอีกด้วย ปลุกร่างทองของรถคุณให้ไฉไลกว่าเดิม ด้วย PTT Lubricants น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ 100% ขั้นสูงกันนะครับ
ยาเอทิลแอลกอฮอล์ใช้ทำความสะอาดบาดแผลฆ่าเชื้อโรคแอลกอฮอล์แอลซอฟตราเสือดาวฉลากสีฟ้าอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เลือกหลอด LED B1 อยู่เคียงข้างคุณไปยาวๆ หอมอร่อยใครๆก็ชงมาดื่มกันกาแฟแคทเธอรีนหอมอร่อยทุกซอง Hilux Revo ดีลแรงๆประหยัดเหลือๆ
8:21 นาทีนะครับคุณผู้ชมกลับมาช่วงนี้ดูอุบัติเหตุสุดสยองในพื้นที่ของจังหวัดฉะเชิงเทรากันหน่อยหนุ่มชาวลาวคนนี้ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาแล้วจู่ๆเนี่ยรถเกิดเสียหลักซิ่งถลายไปตามถนนนะครับหลังจากนั้นระหว่างที่ร่างถลายไปพร้อมกับมอเตอร์ไซค์เนี่ยขาตั้งรถตัวเองเสียบคอทะลุเข้าไปได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยครับ
เป็นมอไซค์เสีย
ครับชวนดูนาทีระทึกกันต่อนะครับคุณผู้ชมครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณกลางสนามกอล์ฟในพื้นที่ของนครซิดนีย์ออสเตรเลียเลย ปรากฏว่า drive กอล์ฟกันอยู่ดีๆ มีเสียงผิดปกติลอยมาบนฟ้า หันไปอีกทีอ้าวเครื่องบินเล็กทั้งลำค่อยๆ ดิ่งพสุธาลงมากระแทกกับสนามหญ้าต่อหน้านักกอล์ฟครับ
ร้ายก็คือกระบะ2คัน1ใน2ทับอัตพลตายสยองเลยฮะ
ค่ะ ทั้งกระบะทั้งมอเตอร์ไซค์
ใช่
ย้ายมาอยู่ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีคุณผู้ชมคู่กรณีเป็น2สายพันธุ์นี้แหละค่ะคือเขาเป็นแก๊งรถมอเตอร์ไซค์กับเป็นแก๊งรถกระบะก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันหรอกนะคะก็เป็นเพื่อนกันดีนี่แหละเพราะว่าเขายืมของกันด้วยแต่ว่าทีนี้ลักษณะของการยืมแล้วไม่คืนเฮ้ยยืมแล้วจะบิดเหรอแล้วเสื้อเขาอะเสื้อแบรนด์เนมนะสุดท้ายไม่คืนกันดีๆก็ต้องทวงกันด้วยลูกปืนค่ะ